มือถือจอแตกก็ต้องส่งซ่อม ว่าแต่เขาซ่อมกันยังไง วันนี้พามาดูขั้นตอนการซ่อมคร่าวๆ ที่สาธิตโดยทางซัมซุงกันครับ ขั้นแรกช่างจะทำการต่อสาย ยู เอส บี เพื่อสแกนหาความผิดปกติทั้งหมดของตัวเครื่อง จุดนี้ทางซัมซุงบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีลับเฉพาะ เพราะสามารถค้นหาความผิดปกติและสถานะของตัวเครื่องได้อย่างละเอียด แม้เราจะมาซ่อมแค่หน้าจอก็ตาม อีกทั้งหายห่วงเรื่องข้อมูลส่วนตัว เพราะทุกอย่างจะถูกทำผ่านระบบคลาวด์ถอดสายเมื่อไหร่ ข้อมูลที่ถูกสแกนไว้จะหายไปทันที หลังสแกนเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทำการถอดฝาเครื่อง ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะใช้เครื่องมือพิเศษที่ช่วยถอดฝาเครื่องหรือหน้าจอตัวเครื่องด้วยความร้อน ที่ช่วยให้ถอดออกได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องลำบากช่างที่ต้องมาแงะหรือเลาะหน้าจอออกทีละนิดเหมือนก่อนแล้ว และยังช่วยทำให้ตัวเครื่องไม่เกิดความเสียหาย เวลาถอดหน้าจอออกนั่นเอง หลังถอดหน้าจอได้แล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการซ่อม ถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียหาย เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะทำการทดสอบตัวเครื่องหลังซ่อมเสร็จด้วย หนึ่งในนั้นคือการทดสอบความดัน เพื่อดูว่าตัวเครื่องกันน้ำเข้าได้ไหม และทดสอบส่วนอื่นไปพร้อมๆกัน ก่อนส่งให้ลูกค้าใช้งานต่อไป ท้ายนี้ทาง Samsung ก็กำลังมีโครงการใหม่อย่าง ซ่อมเฉพาะส่วนที่จะช่วยให้ประหยัดค่าเปลี่ยนอะไหล่หรือค่าซ่อมได้ถูกลงกว่าเดิม ตัวอย่างเช่นหน้าจอจากเดิมที่ต้องเปลี่ยนยันกรอบเครื่อง ต่อไปก็เปลี่ยนแค่เฉพาะหน้าจอเท่านั้น ลดค่าใช้จ่ายไปได้พอควร ซึ่งจะเริ่มในเร็วๆนี้ครับ